สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้อีหล่าพาพี่น้องมากิน กุ้งอบชีสจ้า แบบว่าใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ พี่น้องจ้าหอมหอมหอมเนยหอมชีสนะคะ พี่น้องบ่แน่ใจว่าสิกินหมดบ่นะคะ พี่น้องเฮาเริ่มค่อยปิดกันพี่น้องมันเริ่มร้อนขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันสิกินบ่ได้ นี่ ยืดๆเลยนะคะมึงพี่น้องชีส อุ้ย ต้องกินแบบนี้เลยมันถึงจะอร่อย แต่มันก็ฮ้อนคักเนาะ เอ้ย ท้องฮ้องเลย ใช้เวลาหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อเอาออกเกิน โอ้ เดี๋ยว อร่อย แซ่บจ้ะ ใส่ข้าวโพดพร้อม ว่าอย่างแรง เมนูนี้เด็กน้อยมักกินเด้อพี่น้อง ดาดมือข่อย สวย ฮ้อนคัก กุ้งอบชีสต้องกินตอนมันร้อนๆนะคะ ฮ้อนก็อดเอา เพีย ไป นี่ โอ้ อร่อยมาก แซ่บพี่น้อง เมนูนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ต้นทุนการทำอาจจะสูงหน่อยนะคะ แต่ว่าแซ่บหอมอุรัว ระวังอ้วนด้วยนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดที่ย่านอ้วนนะพี่น้องจ๋าคุมหิวนะคะพี่น้องจ๋าอีหลาแนะนำนะคะกาแฟนางบีนะคะเป็นกาแฟที่เหมาะสำหรับคนที่ควบคุมอาหารนะคะคุมหิวอิ่มไวอิ่มนานนะคะกินจุกกินจิบและที่สำคัญเร่งระบบการเผาผลาญผู้ใดขับถ่ายเนี่ยจัดไปได้จากกาแฟนางบีนะคะวันละ1ซองก่อนอาหารเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าใคร ไม่ดื่มกาแฟนะคะ โกโก้นางบีก็มีเช่นกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจกะทักแชทหรือเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอมาสอบถามข้อมูลนะคะ เมืองชีสพี่น้องชีส อร่อยอ่ะป๊า ป๊าไม่ได้กินของอร่อยกับหนูหรอก
กินคนเดียว
พี่น้องมึงโอ้ห่อนห่อนห่อน ว่าเป็นห่อนธรรมดา ห่อนคัก อร่อย แซ่บจ้ะ ชีสมันหล่นออก ตัวบักไง นี่ นี่จ้ะ โอ้ชีสฉันชีสฉัน ฉ่ำมากค่ะ เฮีย เก็บหัวไว้จ้ะพี่น้อง ไว้จะดูดกินหลังไหม ร้อยอย่างแรง โอ้ ชีสไหล พี่น้อง แซ่บจ้ะ รางวัลหลายหลายพี่น้อง แซ่บพี่น้อง จัดได้ค่ะพี่น้องจ๋าเมนูเนี่ย แนะนำเลยค่ะ หอม หอมเนย หอมชีส แซ่บ ใส่ข้าวโพดไปพร้อมพี่น้องจ๋า แม่มาก็สิกินบ่หมดเด้อค่ะเด้อ เอาเมนูแปลกๆ เมนูใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ กินแซ่บๆ ไปนำกัน มื้อใดว่าง มื้อใดทางสะดวกก็จัดเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เมนูนี้เด็กๆ ชอบนะคะ เอ้า พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกะบ่มีหยังหลายจ้ะ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า